พักเที่ยงวันนี้นะครับ ใครที่ยังหาสถานที่ทานข้าวเที่ยงไม่ได้นะครับ ผมแนะนำนะครับก๋วยเตี๋ยวโครงไก่นะครับ ก็คือคล้ายๆเป็นบุฟเฟ่หกสิบเก้าบาทนะฮะมันก็มีทุกเส้นแหละครับ เส้นเล็ก เส้นใหญ่เส้นมีเส้นบะหมี่นะฮะอันนี้ก็เป็นคล้ายๆพวกปีกพวกน่องพวกเลือดนี่ก็คือเราเติมได้นะครับ เติมได้แบบไม่อั้นนะครับ แต่ว่าพวกปรุงพวกผักเนี่ยเอาไปแค่พอกินนะครับ แต่ถ้ามันเหลือมันก็จะเอาไปให้คนอื่นกินต่อไม่ได้ มันก็เอาไปทิ้งนะฮะอันนี้ก็ช่วยๆกันนะเอาไปแค่พอกินนะอันนี้ผมก็ให้แฟนผมตักให้อันนี้ก็อร่อยนะครับจะกินก๋วยเตี๋ยวโครงไก่เนี่ยหากินยากนะครับ ผมเคยกินที่อ่าล่าสุดน่าจะมหาสารคามนะครับ วันนี้มาเจอที่ชลบุรีนะครับก็ เลยขับรถเลยเทศบาลหนองกาขาไปจะเจอสี่แยก ซี เจ นะครับก็เลี้ยวขวาไป สองร้อย เมตร ร้านอยู่ซ้ายมือนะครับ เราจะกินก๋วยเตี๋ยวโครงไก่ก็ได้ จะกินอ่าขนมจีนก็ได้นะครับเป็นบุฟเฟ่ต์เหมือนกันนะแต่ว่าไม่ใช่ว่ากินก๋วยเตี๋ยวเราไปกิน อ่าขนมจีนในราคา หกสิบเก้า บาทนะไม่ใช่ไม่ใช่ครับผมนี่น้ำ น้ำยาน้ำอะไรนี่ก็ทำสดๆทำใหม่ทุกวันนะฮะแวะกันไปชิมได้นะครับนี่ฮะเลี้ยวออกจาก สี่แยกเลี้ยวขวามา สองร้อย เมตร ร้านอยู่ซ้ายมือนะครับก๋วยเตี๋ยวโครงไก่ หกสิบเก้า บาทราคากันเอง